ได้ปลาอะไร
ตายนะเอามา
ได้ปลาหมอได้ปลาไหล มีอะไรก็ใช้ได้นะ
อ๋อ
ปล่อยไปนี่แล้ว นี่ไม่ให้เขามากวาดเอาโอ้โห ปล่อยให้มันแห้งไปเอาทำปุ๋ย
ไปแยะ กินได้ด้วยเหรอ
กินได้แต่มันแข็ง
ปล่อยปล่อยปลา ให้พ้นจาก
มีหนาม
ฆ่า
โอ้ยมันคล้ายๆกระเฉดนะ
และให้มีชีวิตที่ฉลาดความถูกทำร้ายหรือถูกฆ่า การถูกทำร้ายหรือถูกฆ่าขออานิสงส์นี้ จงเป็นปัจจัย จงเป็นปัจจัยย้อนกลับมาถึงข้าพเจ้า
ลงได้เปล่า
ได้เทมามันมันหลบได้มันลงข้างนอกเดี๋ยวเทโพ
มีถุงอีกอันนึงนะมีถุงอีกชั้นหนึ่ง
เจ็บ น่าจะแหวกผักตบออกหน่อย
ไปได้ไป
เออ เออนั่นนั่นนั่นแหละเออเออนั่นแหละโอ้ได้เยอะนี่หลายชีวิต
มากเป็นร้อยเลยมั้งเกือบร้อย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อย่างค้างๆดึงดึงขยับขยับ
โอ้มีปลาไหลด้วยเหรอ
ปลาไหลด้วย ไหลมาเทมา
ปล่อยปลาไหลแล้วจับไหว
ตามธุระก่อน
ให้มันดังไปก่อนเนี่ย
ให้มันดังไปก่อน
เออปล่อยไปนู่น
อยู่ด้วยกันเลยทั้ง ปลาดุกปลาช่อนปลาไหล
เดี๋ยวก็หลบกองผสมเนี่ยไปหาเกียร์มันออกไป ออกนอกเทโพมาเลยนู่นเทโพมาแล้วมันนู่นเทียบนั่นมันจะมาเล่นกันขึ้นมาข้างนั่นข้างทุ่นนั่นแหละ
สวัสดีจ้ะ
เข้ามาไม่ได้
นะได้ทำหลายอย่างเลยนะ
ได้ทำหลายอย่าง
ทำทำกุศลหลายอย่าง
ว่าแล้วเช้าขึ้นเต็มแล้ว ปลา
เพราะว่ามีการบวชพระด้วยมีการเจริญภาวนาด้วยมีฝึกมโนยิธิด้วยขึ้นกำลังเต็มกำลังด้วยมีทำสังฆทานทุกวัน พระเป็นร้อยองค์ ใส่บาตร พันเท่าได้ไปวันบริเวณกี่เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ เป็นทานบารมีเป็นศีลบารมีต่อไปเดี๋ยวท่านอาจารย์ธวัฒน์ก็จะไปอบรมเรื่องระเบียบวินัยอะไรก็ ขอให้ควบคุมสติ สัมปชัญญะเราให้สมบูรณ์ ทำวินัยอะไรมีเราจะเข้า ภาคกาสาวพัดแล้ว แต่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้ว ให้เห็นไว้เดินรอบก็ดีไม่ต้องบางช่วงขณะนั้นก็ยังดี ขณะนี้ขอจะแล้วก็เออมีส่วนหนึ่งมาพร้อมมือก็ดี ฉันเองก็ ใช้มาอยู่ประจำอยู่ป่า ก็มีอยู่สองคราวที่เจออุบัติเหตุ พอเรานอนนอนไปอยู่ป่าก็ต้องสวดวิรูปักขีนะวิรูปักขีนะก็คือ ในใจ เมื่อสองวันนี้ก่อนเนี้ยก่อนจะจะจัดเนี่ยสักวันที่สิบแปด
ปุริมาดิสังราชาตตระโทปสาสติคันธปานังอาธิปติ มหาราชายสติตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาวิทัสสะภาโวจมานามหปลาอิติมันโตชุติมันโต วันนวราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอัสสะภาโวจมานามหปลาอิติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายส วันนวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปุริมาดิสังทตันละโทจัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สัทธิกามิจโรปีคิริสิขรตติจันทริเควิมาเนย ทีเปรเทจคาเมตรวนะกหเนเคหะวัตุมิเขเต ยะขะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา
ร้อยองค์ก็แปดร้อยกลับ ลบออกไปสักแปดเหลือเก้าสิบสองกลับ เพราะมันเก้าสิบเก้าองค์ใช่ไหม ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้ว โยมก็เตรียมพร้อมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ที่นี่กี่โมงนะ หกโมงร่วมคืนกดบ้าง มันก็คนกินบ้างนี่เราก็เอาละ
ขอบคุณมากค่ะ
มามามามีใครไม่มีจะพาไปวัด เออ
หลังหลังหลังครับหลังหลัง หนูจ๋าข้างหลังเลยหนูจ๋าหนูจ๋า เออ แค่นี้ก็ถ่ายได้
เข็นน้ำมนต์ก่อนให้คนเข็นตัวนี้
เออ
ธูปยังไม่ดับเลย
มาดูนี่เลย
เรายังไม่ได้ลาเรามหาราช
วันที่เก้าเริ่ม คอยฟัง ประกาศ
เดี๋ยวนาคมายืนเข้าแถวตรงนี้นะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยด้านข้างเนี่ยนาคมามารวมทั้งหมดเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราจะได้ซ้อมในการ ยืนเวียนเทียนตั้งแถวอะไร
ถ้าหมื่นลูก ลูกละห้าบาทโอ้รวย ไม่คิดราคาต้นทุน
เฮ้ยเขามีกล้วย
เบี้ยครับ
ตัวนะดูดูดูมันปีนกันดู
พาเราไปตรงนู้นน่ะ เป็นคนละ
เออทำไมตัวใหญ่นี่
ซื้อกล้วยมาก็นั่งป้อน
เออเนี่ยมันเขาบอกว่า แบบไหนเขาบอกเนี่ยแบบนี้
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวเขามา